สวัสดีค่ะ น้องต้นหอม เมื่อนั้นคุณแม่เบิ่งเลขบ่ชัดเด้อลูก ทวนความฝันให้อีกหน่อยค่ะ มื้อนั้นกะน้องฝัน ฝันจะได้แม่นสุเทียพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาทวนความฝันแล้วกะสิมามีเลขใหม่เนาะค่ะเนาะ แอดกะสิถ่ายทำใหม่ๆ มื้อนั้นกลับหัวกลับหางค่ะ เอฟซีเบิ่งบ่ถนัดต้องขอโทษขออภัยค่ะ เข้ามาแล้วกะขอกำลังใจเนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องนี้เด้อค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้น น้องต้นหอมนี่โดนๆ เดี๋ยวฝันเดีย คันฝันเพิ่นมักฝันคิวค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปฟังน้องฝัน ต้นหอมฝันว่าไงนะ ทวนอีกรอบวันนั้นน่ะ
ฝันว่าปู่เสีย
ปู่เสีย เป็นพ่อของพ่อเนาะ เสียแล้วทำยังไง
แล้วฝันว่าย่าหนูซื้อน้ำผลไม้มาแจกค่ะ
เอามาแจกในงาน คนเยอะไหม
มีสองสามคนเนี่ยค่ะ
แต่ที่แน่ๆ หนูได้กินด้วย หนูได้กินกี่ขวด
หนึ่งขวดค่ะ
ได้กินหนึ่งขวด เป็นน้ำผลไม้เนาะ แล้วทีนี้ ฝันว่าปู่เสีย ปู่นี่อายุ 67 ย่าง 67 ย่าง 68 เนาะ ต้นหอมเนาะ เป็นปู่นะคะ ปู่ของต้นหอมเอง แต่ที่จริงปู่ก็ยังไม่เสียหรอกเนาะ ปู่ก็ยังแข็งแรงอยู่ เอฟซีก็เลยว่าน่าสิเป็นอายุแหละแอดว่าซั่น 67 ย่าง 68 แต่ว่าก็มัก 67 ต้นหอมชอบตัวไหน 67 68
68
ชอบ 68 เอ้า มักคนละตัวกันเนี่ย แต่ว่าบ้านเลขที่ 113 เนาะ บ้านเลขที่ปู่ ปู่กับย่าบ้านเลขที่ 113 และหลังจากมื้อนั้นน้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันต่อ หนูฝันจั่งใดลูก หลังจากที่ว่าปล่อยเลขไป
ฝันว่าพี่หนูไปนอนบ้านปู่กับย่าค่ะ
พี่ชาย ไปนอนบ้านปู่กับย่าอีก โอ้ บ้านเลขที่ก็ 113 อีกพี่น้อง อันนี้ฝันรอบสอง 113 นะคะ ไปนั่งไปทำอะไรบ้านย่า
ไปนอน
ไปนอนเล่นสองคนกับพี่ชาย สิบ่บ้านเลขที่บ่เนาะต้นหอมบัดนี้ เนาะ บ้านเลขที่หนูอายุกี่ปีนะ
13
13อีก สิออกเลข13บ่ ออกเลขบ่งามเลขบ่งามบ่ออกดีเด้พี่น้อง บ้านเลขที่113ค่ะ เพิ่นฝันย้ำว่าไปนอนเล่นอยู่กับอ้ายแล้วพี่ปอทำอะไร
นอนบนค่ะ
นอนอ้ายนอนจม จมมาจังไดลูก
จำไม่ได้
โอ้แต่ถ้านอนบนใช่ไหม ค่ะมื้อนั้นก็ทายทำ ยกเลขกลับหัวกลับหางต้องขอโทษ FC เนาะค่ะเนาะ คือน้องฝันสองรอบแล้วต้นหอมฝันอีกบ่ลูก ไม่ฝันอีกเลยหลังจากนั้นบ่ฝันอีก นานๆฝันทีเนาะ รอบที่แล้วหนูฝันปะ ไม่ฝันค่ะคันเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็สิฟ้าวบอกอยากบอกโลดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมา ทวนความฝันน้องต้นหอมแต่เช้าเนาะพี่น้องเพราะว่า มื้อนั้นก็ ตัวเลขไม่ชัดเจน เดี๋ยวมื้อนี้แอดก็สิจับให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะ มี67 68เนาะค่ะสรุปแล้วมี67 68แล้วก็113เนาะลูกเนาะ113นะคะ FC ก็ตีซอยกันว่าส่วนมากจะเป็นอายุ นะคะส่วนมากจะมาอายุ ก็น่าสนคือกันค่ะ67แต่ว่ากลับหัวก็สิเป็น97ได้เด้อพี่น้องเพราะเป็นความฝันนี่มักกลับหัวนะคะคัน คือจังฝันเห็นบ้านเลขที่เลข6ยังกลับหัวเป็นเลข9ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ เป็นแนวทางน้องต้นหอมฝันแม่นนะคะ หนูก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ ใกล้เปิดเทอมแล้วค่ะท่านผู้ชมกะบ่แน่อาจสิได้ค่าเทอม <laughs> อาจสิได้ค่าเทอมน้องต้นหอมก็ได้ เป็นอายุปู่ พี่ชายอายุจักปีลูก พี่ชายอายุปออายุเท่าไหร่15เนาะ15ปี พี่ปออายุ15ปีนะคะ ก็อย่าลืม15เด้อค่ะเด้ออายุ พี่ชายของต้นหอม พี่ชายบ่นบ่ ศูนย์แหงศูนย์บ่ในความฝัน ศูนย์ให้ต้นหอม ศูนย์ให้ไผ
นี่
เอ้าศูนย์ให้แม่ว่าซั่น <laughs> ศูนย์ให้แม่เฮ็ดหยังลูก โอ้ สิบ่อันมีศูนย์อยู่บ่บาดนี่ ลูกชายศูนย์ให้
พี่ปออายุ 16 แล้วไม่ใช่เหรอ
15 ย่าง
16
16 ยังไม่ถึง 16 เลย นู่นน่ะ ครบวันเกิดนู่นน่ะ สิ้นปีนู่นน่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาทวน มื้อนั้นก็ขอโทษขออภัย FC เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิให้เบิ่งตัวเลขแบบชัดๆ เนาะ ค่ะ ค่ะ ต้นหอมก็อวยพรให้ FC หน่อย ให้มีโชคมีลาภ อวยพรหน่อยลูก
ให้ถูกหวยค่ะ
ให้ถูกหวย ให้ปังๆ ถูกกี่ตัว เอากี่ตัวดีสะ สามตัว สองตัว
สาม
สามตัว ขอให้ปังๆ สามตัวนะคะ กะบ้านเลขที่ก็ถือว่าฝันสองรอบเนาะ ต้นหอมฝันสองรอบเนาะ 113 แต่บ้านเลขที่ต้นหอมนี่ไม่ได้ฝันนะ คือไปอยู่บ้านหลังนู้นหมดเลยค่ะ ไปอยู่บ้านย่าหมดเลยค่ะ ฝันสองรอบค่ะ อย่าลืมบ้านเลขที่ 113 นะคะ 113 ฝันสองรอบค่ะ อันนี้ก็น่าสนค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวก็สรุปใหม่นะคะ ตัวเลขต้นหอมนาคีน้อย บอกเทื่อใดออกซุเทื่อ ตั้งแต่งวด 15 ที่ออกปีที่แล้วนะคะ น้องก็บ่ทันได้บอกอีก งวดนี้ก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นของน้องต้นหอมนะคะเนาะ มีเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งนะคะ 33 น้องบอกหลังไมค์นะคะ 33 ว่าซั่น นึกชอบว่าซั่น บอกแล้วก็หนีไปเล่นแล้วพี่น้อง ค่ะ สรุปเลขน้องต้นหอม เพิ่นฝันว่าปู่เพิ่นเสีย เกิด พ.ศ. 2499 พ.ศ. เกิดปู่เพิ่นเนาะค่ะ อายุ 67 ย่าง 68 แต่ว่าน้องมัก 68 นะคะ ก็เลยกลับหัวเป็น 97 98 นี่ถือว่าเป็นตัวกัน แต่บ้านเลขที่ 113 นี่ฝันสองรอบแล้วค่ะ ฝันว่าอ้ายพาไปนั่งเล่นอยู่บ้านปู่เพิ่นนั่นน่ะค่ะ ปู่เพิ่นฝันว่าเสียน่ะ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวแอดขอเพิ่มตัวเน้นนะคะ แล้วก็พี่ชายเพิ่นนี่อายุ 15 ปีนะคะ ตัวเลขก็มีส่ำนี้ค่ะ ตัวกันสิมี 97 98 90 แล้วก็ 33 เนาะ ค่ะ ชอบก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่าน ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น เป็นความฝันน้องต้นหอมฝันแม่นนะคะ บอกที่ใดเข้าตลอด เพียงแต่ว่าสิมาอายุหรือสิมาบ้านเลขที่นะคะ หรือสิมาโตกัน เป็นไปได้กับ FC ก็ชอบก็จั่งตาม มักตัวเฮา เลือกตัวเฮามักเนาะค่ะเนาะ เลือกตัวเราชอบนะคะ ค่ะ พ.ศ. นี่ค่ะบ่ทันได้ตัดให้ FC อยู่ ให้ FC ตัดออกเด้อ นี่ พ.ศ. ตัดออกมาเป็น 24 กับ 49 ส่วน 99 ออกไปแล้วก็บ่น่าออกอีกเนาะ ค่ะ ตัดออกมาให้สองตัวเด้อค่ะ พ.ศ. ค่ะ เอาในคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ แอดขอจบคลิปไว้ก่อน ย้ำน้องต้นหอมโค้งสุดท้ายค่ะ